วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที นายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง อัญเชิญพระศรีศาสดาประชานาถ พระพุทธปฏิมาประธานประจำกรมประมง มาประดิษฐาน ณ ศาลาประดิษฐาน บริเวณลานโพธิ์ กรมประมง โดยมีนางทิติพรหลาวประเสริฐ รองอธิบดีกรมประมง นายสมบูรณ์ธัญญาผล ผู้ตรวจราชการกรม นายศุภกิจใสกระจ่าง เลขานุการกรม นายกำพลลอยชื่น ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาประมงทะเล เข้าร่วม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ประทานนามว่า พระศรีศาสดาประชานาถ อ่านว่าพระศรีศาสดาประชานาถ แปลว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระศาสดาผู้รุ่งเรืองด้วยพระสิริ ทรงเป็นที่พึ่งของประชาชน พระพุทธรูปองค์นี้เป็นปางนาคปรกที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นพระพุทธปฏิมาประธานประจำกรมประมง เพื่อเป็นที่สักการะบูชา และเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมประมง ตลอดจนประชาชนทั่วไป